ตอนนี้ทีม แม่บ้านนะคะ วัดบ้านเดือนะคะ มาผูกแขนแล้วก็มีของขวัญมอบให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณ ผู้นำนะครับที่ มองเห็นความสำคัญในครั้งนี้นะครับ
ลุงอันนี้มันจากสั่นไป
หืม
มันจากสั่นไป
จะสั้นไปมันสั้นมันรอบเดียว
รอบเดียวแล้วมันบ่กอด เป็นไง
แต่ด้วย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เสร็จพิธีแล้วหมอพราหมณ์ก็จะผูกแขน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่
ขอเชิญลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ
ติดเสมา ติดเสมา
นิมนต์นะครับ นิมนต์พระใหม่นะครับ นิมนต์ที่พระอุโบสถเลยนะครับ น้องเจสันด้านใน
Stand inside.
เอาพูดหน่อยแวะไปสื่อสารหน่อยเชื่อภาษาอังกฤษนี่
โอเค โอเค
ขอเชิญลุงพลครับ ขอนิมนต์พระดำด้วยครับ นิมนต์พระดำด้วยครับ นิมนต์นะ
ก็จะได้รู้ว่านี่
ใครถ่ายแล้วนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่ ยังไม่ทันได้ค่ะหลวงพ่อ ยังไม่ทันได้ค่ะ
เอามาเอาเบิร์ดซ่านี่นะยามนี่มา
โอ้ ขวัญถุงขวัญถุง โยนนะปล่อยลงเลยปล่อยลงเลย
อายุวันโน
สันสัน
โอ้ อ่าอ่าหลวงหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อข้อหัวให้หน่อยหลวงพ่อ
โนสุขังพลัง
เยอะเยอะเอ็นเยอะเอ็นเยอะเอ็น
สา ธ
อา
ุ
อายุวันโนสุขัง พลัง เบิดเลยในยาม
ยังยังแอดมินจ้ะ
อายุวันโนสุขัง พลัง
นู่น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 น่ะหลวงตานั่นน่ะหลวงตานั่นน่ะนี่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 แว่นดำเนี่ย
ให้แล้ว
ให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว
โอ้โห เออเปลี่ยนตอนนี้นะก็ เอาเอา โอ้ยโอ้ย นะคะ แกงฟักทองนะคะอร่อยมากเดินทางปลอดภัยนะคะ
หนูอยู่หนึ่งวันค่ะ
ค่ะ มาลูกมามาโอ้ยไปไหนทั้งคืน ไม่ยอมกลับบ้านเลยนะเจ้านี่ฮะ ไปนอนไหนลูกฮะไปนอนไหนทั้งคืนโอ้ยเจ้าแปะเอ้ย ไปนอนไหนมาทั้งคืนลูกไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย อะไรล่ะแปะโอ้ อะสวัสดีครับก่อนเร็ว แปะก็สวัสดีครับก่อน ครับก่อนครับครับครับ ครับครับครับสองมือสองมือลูกสองมือครับก่อน สองมือสิครับ นี่ครับสองมือเลยนี่ ครับแบบนี้ อ่ะครับแบบนี้นะถ้าครับนะต้องสองมือนะลูกนะ นะถ้าครับต้องสองมือนี่สวัสดีครับแบบนี้แหละนี่นี่สวัสดีครับแบบนี้นะลูกนะสวัสดีครับสวัสดีครับ เด้ออ่ะหอมแก้มหน่อยเร็ว หอมแก้มหน่อยนี่นี่หอมแก้มแบบนี้ หอมแก้มหอมแก้มแบบนี้นี่นี่จุ๊บจุ๊บ จุ๊บแบบนี้ ไปไปเอาไปเก็บขยะมาไป ไปเก็บขยะมาไปเร็วเออเออสวัสดีครับสวัสดีครับแบบนี้แหละรู้เรื่องนะ สวัสดีครับสองมือสองมือสองมือ สองมือไม่เอามือเดียวไม่เอามือเดียวเอาสองมือนี่สวัสดีครับแบบนี้นี่สวัสดีครับ นะดูไว้สวัสดีครับแบบนี้ นั่งลงแล้วก็สวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้ขนมนะ เอ้า สาวก็มาด้วยโอ้โห สาวตามมามีหน้าล่ะถึงไม่ยอมกลับบ้าน มีบุญเอ๋ย
มาเข้าบ้าน มาแล้วมีบุญ แม่ไปตั้งหลายวัน มีบุญกลับมาแล้ว แม่ไปตั้งหลายวันสี่ห้าวันเนาะ ส่วนจำปานะก็คิดถึงพี่ ว่าไงลูก คิดถึงแม่ไหม กินปลา คิดถึงมีบุญกับจำปานะ พอดีเมื่อคืนนี้คุณแม่ราตรีพาไปเลี้ยงเนาะก็เลย เอาห่อปลามาให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะโอ้โหหอมงามแล้วเนาะ โอ้ยต้นนี้ยิ่งงาม ใหญ่มาก